คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับก่อนอื่นอย่าลืมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ originonset นะครับคุณผู้ชมครับ ถ้าเราเข้ามาในหลังจากเราที่สมัครเข้าไปแล้วนะครับ มี ID เรียบร้อยเนี่ย พอเราจะเข้ามาจะเล่นเกมเนี่ย เขาจะให้เราเลือก ตัวละคร เพราะว่าเราจะสามารถที่จะ ใช้ เลือกตัวละครได้ 4 แบบนะครับ เลือกตัวละครได้ 4 แบบ นะฮะ เลือกได้ 4 แบบเนี่ยแบบที่ 1 เนี่ยคลิปที่แล้วเนี่ย แอดได้เข้ามาแล้วทดลองเข้ามาครั้งแรก เนี่ยแอดเลือกเป็นสายใช้พิษนะครับ คนนี้คือใช้พิษแล้วก็ชื่อนี่ก็ไม่ได้ตั้งชื่อแล้วใส่มั่ว เกมเขาตั้งมั่วมาให้นะว่ามนอะไรเนี่ยนะฮะอันนี้แอดก็ลองมาดูว่า วันนี้แอดเรามาเข้าเกมอีกรอบหนึ่งเนี่ยเขาให้เลือกแอดจะลองดูว่าถ้าแอดจะสร้างตัวละครที่2อ่ะ เห็นไหมครับ มันจะมีให้เลือกหลายอาชีพนะครับหลายอาชีพทั้งหมด7อาชีพนะครับ7สายนะครับ
ปล่อยใบมีดนับพันความลับที่ซ่อนอยู่
นี่ฮะ สายที่ 1 2 3 4 5 6 7สายสายสุดท้ายนี่ก็คือสายใช้พิษนะครับนี่ ไม่ใช่ใช้พิษ อันสุดท้ายนี่ไอ้ตั้งแต่อันสุดท้ายนี่ใช้พิษนะครับนี่ฮะ ชื่อว่าพิษกูนะครับนี่ฮะ นั่นคือตัวละครที่แอดเลือกไปเป็นตัวละครแรกที่เมื่อคลิปที่แล้วนะครับ คลิปแรกเลยเนี่ย อันนี้เป็นคลิปที่2ของ originonset นะครับที่แอดทดลองเข้ามาดูเข้ามาเช็คดูนะฮะ
เป็นหุ่นเชิดของฉันสิ
ก็ขอดูอาชีพแรกเลยแล้วกัน สายแรกก็คือล่าผีเป็นนักดาบนะครับ เป็นนักดาบล่าผีประมาณนี้เลย นี่เลยประมาณนี้เลยใช้ดาบ
ข้าจะปกป้องท่านเอง
ใช้ดาบเหมือนดาบคาตะเลยนะครับดาบโค้งนะครับ แล้วก็ถ้าจะสร้างตัวละครเนี่ยจะต้องตั้งชื่อนี้ก่อนนะครับตั้งชื่อก่อนแล้วให้กดสร้างนะครับ นี่ครับตัวละครเป็น 3D นะ เนี่ยเป็น 3D นะครับ เนี่ย 3D กึ่งอะไรนะกึ่งเสมือนจริงกึ่ง anime นะครับแต่จะกระเดียดไปทางเสมือนจริงมากกว่า นะฮะนี่ครับแล้วก็ สายที่2นะครับสายอาชีพที่2ก็เป็นดาวรุ่งเป็นนักดาบนะครับ เป็นนักดาบเป็นดาวรุ่งนะครับ
เตรียมพร้อมไว้เสมอ
ส่วนหญิงชายเนี่ยจะมีให้เลือกไหมอ่ะเดี๋ยวต้องลองดูนะ อันนี้เป็นหญิงเนี่ยดาวรุ่งนะครับเป็นนักดาบ จะเป็นดาบยาวนะ เป็น 3D นะครับนี่ครับ นะครับสามารถหมุนดูตัวละครได้ซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ นี่ครับ อาชีพที่3ก็จะเป็น สายอาชีพที่3เป็นปืนคู่กามืดนะครับ
เชื่อการตัดสินใจของเราเอง
นี่ Black Claw นะครับ Black Claw กามืด ปืนคู่นะฮะ นี่เลยก็ประมาณนี้นะครับ เท่ไม่เบานะครับเท่ไม่เบานี่ หุ่นอย่างกับสายลับเลยนี่ แล้วก็สายอาชีพที่ 4 สายอาชีพที่ 4 เป็นฮูกฝัน ปืนคู่เหมือนกัน แต่เป็นปืนคู่หญิงนะครับ
เตรียมตัวออกเดินทาง
เป็นปืนคู่หญิงนะ เมื่อกี้เป็นปืนคู่ชายนี่เป็นปืนคู่หญิง เป็นฮูกฝันนะครับ น่าจะปฏิบัติงานกลางค่ำกลางคืนดึกๆดื่นๆด้วยเนี่ย ดูครับ หุ่นเธอเท่ไม่เบาเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ต่อไปดูสายอาชีพที่ 5สายอาชีพที่ 5 เป็นไล่เงาครับหมัดโฮลี่โอ้โห เฮ้ยสายนี้เท่ สายนี้เท่สายนี้เท่
ออกเดินทางเดี๋ยวนี้
สายนี้เท่เห็นไหมครับใช้หมัดไฮเทค ใช้หมัดไฮเทค แทนนะครับไม่ใช่ใช้หมัดตัวเองนะครับนี่หมัดไฮเทคนี่ หมัดเนี่ยสามารถควบคุมด้วยพลังจิตนะนี่ไล่เงาโฮลี่นะครับ หมัดโฮลี่ เท่ไม่ธรรมดานะครับเท่ไม่ธรรมดา ข้างหลังไว้เปียด้วยนี่นะครับอันนี้คือสายอาชีพที่ 5 ต่อไปดูสายอาชีพที่ 6 สายอาชีพที่ 6 นี่เป็นใช้ร่มนะครับใช้ร่มไฮเทค เฉียนจี ร่มไฮเทคใช่ไหมครับ ใช้ร่มเป็นอาวุธเฉียนจีเนี่ยและสุดท้ายก็เป็นพิษนะครับใช้พิษ นะเป็นผู้ที่ใช้พิษเป็นอาวุธ นี่เลยนะครับ ใส่แว่นอะไรนะสเกลตี้เนี่ย นะครับใส่แว่นไฮเทคด้วยสามารถที่จะเป็น
เป็นหุ่นเชิดของฉันสิ
อะไรนะเป็นกล้องมองได้ นะ เป็นจอได้เป็นจอมอนิเตอร์อยู่ที่แว่นได้อย่างนั้นหรือเปล่าเอ่ย ดู นะครับดูนะครับดูครับนี่ เธอจะควบคุมตัวตุ๊กตุน2ตัว น่าจะเป็นกระปุกพิษนะฮะ กระปุกใส่ยาพิษนะนะ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับวิธีการที่จะเลือกสายอาชีพแล้วเราจะเลือกได้4สายอาชีพ สายอาชีพนี้ เป็นชายนะครับล่าผีเป็นนักดาบล่าผีนะ นี่ นั่นนะอันนี้เป็นนักดาบหญิง นะครับ อันนี้เป็นปืนชายนะส่วนอันนี้เป็นปืนหญิง เห็นไหมครับจะเป็นคู่กันอยู่ไอ้อันไล่เงานี่เป็นหญิงอ่ะ ไล่เงา สมมติว่าแอดจะเลือกไล่เงานี่ แอดจะเลือกไล่เงานะครับ
ออกเดินทางเดี๋ยวนี้
จากนี้ก็ต้องมาเปลี่ยนชื่อมาแตะตรงนี้นะครับเปลี่ยนชื่อเห็นไหมครับ เนี่ยลินนาอะไรเนี่ยเราไม่เอาเนี่ย เราก็มาลบออกนะครับนี่ ต้องลบชื่อออกแล้วก็ตั้งชื่อเอาเข้าไป นี่ตั้งชื่อเราเข้าไปนะครับ นี่ตั้งชื่อเข้าไปแอดตั้งชื่อตามช่องเสร็จเรียบร้อยตกลงนะครับกดตกลงพอตกลงปั๊บเนี่ยชื่อที่เราตั้งมันจะมาขึ้นอยู่ตรงนี้แล้วเราจึงจะกดสร้างตัวละคร นี่ ปั๊บอย่างนี้ เห็นไหมครับ เท่นะเนี่ยเท่นะเท่นะ เนี่ยใช้หมัดไฮเทคเนี่ย
ผู้บัญชาการโปรดตรวจสอบตัวตนด่วน
เห็นไหมครับ เรียบร้อยกดลายนิ้วมือเข้าไป นะแล้วก็สามารถที่จะทำ quest ได้เลย
มีเหตุฉุกเฉิน
เริ่มต้น quest นี่ฮะ
ติดตั้งอาวุธเตรียมต่อสู้เถอะ
นี่ครับ เห็นไหมครับ quest มาปั๊บเลเวลขึ้นเลยทันที นะเลเวลขึ้นเลยทันทีเลย เฮ้ย นั่งยานด้วยเหรอเฮ้ยเท่อะ เท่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 originonset นะครับเกมใหม่เพิ่งจะเปิดให้เล่นวันที่ 21 มีนานี่เอง นะครับ เอาเท่เลยเนี่ยเป็นทำ quest ให้แบบ auto เลยนะ ทำ quest ให้แบบ auto เลยเราก็
อนาคตของตระกูลขึ้นอยู่กับคนหนุ่มสาว
คอยวางแผนว่าเราจะ ทำ quest หลัก quest รองจะ up level ตัวละครอะไรเราเป็นผู้วางแผนตรงนั้นไปนะครับ เนี่ยความทำ quest ต่อ นี่นะฮะนี่สำเร็จแล้วตอนนี้พลังรบเป็น 18,000 แล้วแป๊บเดียว เลเวล8แล้วนะครับ นี่ครับ เลเวล8แล้วนะครับพลังรบประ 18,000
เข้าร่วมคว้าดอนภาพ สร้างประวัติศาสตร์กับเรา
เท่นะเท่นะ นะฮะไม่ธรรมดา นะฮะทีนี้ถ้าเกิดเรา จะไปเลือกตัวละครใหม่สมมติว่าเรามี4ตัวละครแล้ว เราเล่นตัวละครแรกแล้วเล่นเราจะเลือกตัวละครต่อไปเราจะเลือกจากตรงไหน เลือกตัวละคร น่าจะต้องออกก่อนนะ ออกก่อนแล้วก็เข้ามาใหม่ น่าจะประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวแอดลองดูสิ โอ้ยังมีมอเตอร์ไซค์ให้ขี่เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมเลยสเก็ตน้ำไหล ทีนี้แอดแตะไปที่ ID นะครับแตะไปที่ ID นี่ทำอะไรเอ่ย นี่ มีคำว่าตัวละครนี่น่าจะเป็นการเลือกตัวละครได้เรามีหลายตัวละครนี่นะครับนี่ status พื้นฐานอยู่นี่ นี่นะครับนี่ status พื้นฐาน นี่เกี่ยวกับสมาคมนี่คือกิลยังไม่มีนะครับ อาชีพไล่เงานะนี่ เห็นไหมครับ นี่เลยพลังลบเลเวลขึ้นเป็น12แล้วไวมากเลยแอดจะลองดูที่ตัวละคร อ๋อไม่เลือกนะครับยังเปลี่ยนตัวละครไม่ได้นะครับ นี่เปลี่ยนตัวละครไม่ได้ ถ้าตรงตัว S ที่มุมซ้ายบน ไม่ได้นะครับอันนี้เป็นมุมที่ ลากนี่ออกมา ออกจากเกมต้องยืนยันก่อนนะครับเราจะออกจากเกมก่อนนะ เราลากตรงนี้นะครับนี่ลากตรงนี้ออกมานะครับนี่ตรงนี้ลากออกมา ลากออกมาทางขวาปั๊บ ลากออกมาเสร็จปั๊บให้ยืนยันเนี่ยออกจากเกมเราก็ออกจากเกมก่อน ออกจากเกมเสร็จปั๊บเราเข้ามาใหม่ แต่จริงๆแล้วมันน่าจะมีวิธีสลับตัวละครได้ง่ายกว่านี้นะ นี่ครับแล้วเราก็ login เลย login เสร็จปั๊บเข้าเกม นี่เป็นวิธีหนึ่งนะครับเป็นหนึ่งในวิธีนะ แล้วเราก็ไปเลือกได้เราจะเข้าตัวไหนอันนี้เลือกตัวละครนี่เข้าตัวไหนหรือจะสร้างตัวละครเพิ่มก็ได้แล้วแต่เรานะครับ นี่ฮะ สร้างตัวละครเพิ่ม ถอยหลังกลับอยู่ที่มุมซ้ายล่างนะครับถอยหลังกลับแล้วเราก็ไปเลือกตัวละคร นี่เลือกตัวนี้ตัวเมื่อวานนะครับตัวเมื่อวาน เราเข้าเกมทีนี้เดี๋ยวแอดจะหาว่า วิธีการเปลี่ยนตัวละครโดยที่เราไม่ต้องออกจากเกมอ่ะเราทำได้ไหมนี่ครับเนี่ยได้ item มาเยอะแยะแล้วก็กดใช้เนี่ยเปิดใช้เลย เนี่ยใส่ทันทีปั๊บเห็นไหมครับ มี costume ก็มี แต่ costume อาจจะต้องซื้ออัพดาว นะฮะอัพดาวก็ได้นะครับอ่ะแอดจะออกจากหน้านี้นะครับในเสื้อ ก็จัดการเลยเปิดใช้เลยได้เสื้อใหม่มาเห็นไหมครับ ก็จะได้ชุดใหม่มาเป็นแบบนี้เลยนี่ จากชุดเสื้อสไตล์จีนก็จะมาเป็นชุดสไตล์อวกาศนะครับ เป็นชุดสไตล์อวกาศเรียบร้อยนะครับ ใส่เสื้อผ้าเสื้อตัดผม ติดผมอ้าวผมมีหูแมวนะครับเป็น cat fantasy ไปแล้ว เปิดใช้เลย นี่ ใส่ทันทีแล้วครับเป็นชุดอวกาศไปแล้วนะครับ นี่ทีนี้ ถ้าเราจะเข้าไปดูว่าเมื่อกี้นี้มันจะมีการเปลี่ยนตัวละครโดยที่ไม่ต้องออกจากเกมใช่ไหม เรียกย้ายตัวละครเนี่ยเดี๋ยวดูซิว่ามันจะมีเมนูไหนที่ให้เราย้ายตัวละครได้บ้าง ตลาดเป้เปิดบอทอ๋อเปิดบอทก็คืออันนี้ให้มันทำงานแบบ auto นะครับ ให้มันทำ quest ให้เราแบบ auto ถ้าเราเปิดบอท เอาละเดี๋ยวจะดูว่า ตรงไหนเอ่ย หลัง3วันหลุมคริสตัล มาเซิร์ฟนี้ย้ายเซิร์ฟได้เหรอ ทำ quest หลักต่อ สันติอันนี้แสดงว่ามันตั้งไอ้นี่ได้นะครับตั้งว่าจะตีกับใครไหมนี่ครับ นี่ คลิกเพื่อเพิ่มตั๋ว EXP ตีมอนสันตินี่คือการเพิ่ม ว่าเราจะไปโจมตีคนอื่นไหมเนี่ยครับเราก็เลือกเอาถ้าเราชอบลบราค่าฟันชอบตีหัวหมาด่าแม่เจ๊กก็ ขอโทษทีไม่ใช่ครับ ตีหัวหมาด่าแม่ชาวบ้าน ก็นี่เลย ต้องเลือกสังหารเลือกอะไรพวกนี้นะครับนี่ฮะชอบ PVP อ่ะพูดง่ายๆชอบ PVP หรือการต่อสู้นะครับแต่ปกติเนี่ยให้เลือกสันติคือไม่ตีกัน ไม่ตีกันนะครับแล้วเราก็จะเล่นของเราไป บ้านไข่บ้านมันประมาณนั้นนะครับ ทีนี้วิธีการที่จะเปลี่ยนมุมมอง 3D นี่เปลี่ยนได้นะครับนี่อยู่ที่ซ้ายล่างนะครับกับมอเตอร์ไซค์นะ สามารถเรียกมอเตอร์ไซค์ออกมาได้แน่มอเตอร์ไซค์ออกมาขี่นี่เห็นไหมครับ เฮ้ย เฮ้ย ไปตี monster ซะแล้วเอามอเตอร์ไซค์มา
ระวัง มีสายลับซาพันอยู่ทุกหนทุกแผนที่
เฮ้ยมีสายลับมาแล้วบอกให้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปไหนแล้วจะให้ขี่มอเตอร์ไซค์โชว์เท่สักหน่อย เอาละครับ ไม่เอาละเก็บไว้ก่อน ไอไปไหนล่ะขี่มอเตอร์ไซค์ อนุมัติการสมัคร auto อ๋อ อันนี้สมัครเป็นเพื่อนหรือเปล่าเนี่ย แอดออกไปก่อนแล้วกันครับเมนูเยอะมากนะครับเมนูเริ่มมาใกล้เคียงกับ ไอตัว Enigma แล้วนะครับ สั่งขี่มอเตอร์ไซค์ก่อนเลย นี่ หรือมุมมอง 3D อย่างนี้เป็นมุมมอง 3D นะครับ มุมมอง 2.5D นะ อันนี้เป็นมุมมอง 2.5D หมุนไม่ได้หมุนได้ครับ 2.5D นะ2.5D นี่ขึ้นบนลงล่างไม่ได้นะครับซ้ายขวาได้เปลี่ยนเป็น เป็น 3D เอามันได้ 3D กับ 2.5D นะ เอาละเรียบร้อยแล้ว ถ้า 3D เนี่ยไปได้หมดนะครับไปได้หมด ขึ้นบนลงล่างได้ไหมอ่ะ อ้าวเฮ้ยไม่จับมอไซค์ไว้มอไซค์ไหลไปไหนแล้ว มุมมอง 3D หมุนไม่ได้นะครับ อ๋ออันนี้คือมุมมอง 2.5D มุมมอง 2.5D นะครับ เราพาตัวละครเราเดินได้นะครับเนี่ยขี่มอไซค์ไปไหนก็ได้แต่ว่า หมุนไม่ได้แต่ถ้าเป็นมุมมองอย่างนี้เรียกว่ามุมมอง 3D นะครับ อย่างนี้คือมุมมอง 3D เนี่ยมุมมอง 3D มันจะหมุนได้อย่างนี้ นี่ มองจากข้างบนลงมาก็ได้ครับจากมุมบนลงก็ได้นะครับ ค่อยๆเลื่อนนะครับค่อยๆลากไปค่อยๆลากไปนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ หมุนได้ตลอดครับหมุนจอได้ตลอดนี่อันนี้คือมุมมอง 3D นะครับ ทีนี้ไอ้ที่เป้าหมายที่แอดจะหาก็คือการ เปลี่ยนตัวละครโดยที่ไม่ต้องออกจากเกม จะใช้ตรงไหนนี่ไง ตัวละครปั๊บ อ๋อไม่ใช่อันนี้เป็นการเข้ามาดูตัวละคร มีปีก อันนี้คือดูตัวละครใน ไอ้จุดตัวละครที่เราเลือกนะครับอาชีพใส่อาชีพที่เราเลือกแต่ถ้าจะเปลี่ยนเลยล่ะ มี AI มีพาหนะอุปกรณ์พันธะ วีรชนตู้เสื้อ น่าจะไม่มีนะครับ L level 75พบพันธะ ผสม skill สมาคมน่าจะไม่มีครับยังหาไม่เจอนะครับนะยังหาไม่เจอที่สามารถที่จะ เปลี่ยนตัวละครได้เลย เปลี่ยนสายอาชีพอ่ะ เปลี่ยนสายอาชีพสลับบัญชีเฮ้ย ลองดูนะครับ สลับบัญชีเกมสลับปั๊บ อ้าวสลับบัญชีก็คือการออกมาแล้วล็อกอินเข้ามาใหม่ นะครับ เนี่ยล็อกอินเข้ามาใหม่ อ๋อมันไม่มีวิธีอื่นนะครับวิธีสลับบัญชีก็คือการออกจากเกมแล้วก็ล็อกอินเข้ามาใหม่แล้วก็มาเลือกสายอาชีพใหม่ นะฮะ มีวิธีนี้วิธีเดียวนะครับนี่ ก็คือแตะตรงนี้นะครับนี่แตะตรงนี้ แล้วก็เลือกที่สลับบัญชีนะ ตรงไหนอ่ะเฮ้ยแตะตรงนี้ใช่แตะตรงนี้ครับโทษทีนะครับแตะตรงนี้ นี่เลยแตะตรงนี้ ตรงรูปฟันเฟืองนี่แตะรูปฟันเฟืองนะครับนี่ก็จะมีสลับบัญชีมีซ่อมแซมมีค่าเริ่มต้น มีสลับตัวละครถ้าสลับตัวละครล่ะ สลับตัวละครยืนยันปั๊บ เฮ้ย สลับตัวละครง่ายกว่าครับถ้าสลับตัวละครนี่ไม่ต้องออกจากบัญชีนะแล้วแต่ที่สลับตัวละครเราสามารถที่จะมาเลือกตัวละครสลับไปสลับมาได้4ตัวที่เราเลือกนะครับ โอเคอยู่นะเนี่ยโอเคอยู่นะ ก็ประมาณนี้นะครับ originonset นะครับ originonset ก็ถ้าใครชอบสไตล์นี้นะครับก็ได้เลยนะครับนี่ได้เลย เนี่ยเล่นได้4ตัวละครนะเลือกสายอาชีพได้4สายอาชีพนะครับ ใช้ ID เดียวนะฮะ ID เดียวแล้วก็สลับได้โดยการไปเลือกที่ ฟันเฟืองนะครับฟันเฟืองสามารถที่จะเลือกเปลี่ยนตัวละครได้ตลอดนะฮะ ก็หวังว่าจะสนุกสนานกับ originonset นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ